สวัสดีค่ะ เจนแคทนิสพีเจ คลิปนี้นะคะเจนจะมาเปิดแพ็ค Player of the Week ประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ค่ะ เจนเปิดได้ 4 ครั้งนะคะ รวมตั๋วฟรีด้วย 1 ครั้ง เดี๋ยวเราไปลุ้นกันค่ะว่า คลิปนี้เจนจะเปิดได้ใครนะคะ เจนขอให้ได้ 5 ดาวทุกตัวก็พอค่ะ ไปลุ้นกันเลยค่ะ เดี๋ยวจะกดตั๋วฟรีไปก่อนเลยนะคะทุกคน หาตั๋วฟรีนี้จะเป็นใคร ปรึง 5 ดาวนะคะ เบอร์ 10 ค่ะ เบนเยดเดอร์นะคะ ได้เบนเยดเดอร์ค่ะ ไปต่อกันเลยค่ะ 3 ครั้ง ปึ๊บ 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 พอมพอมพอมพาม ปรึงพิมพ์เหรียญอังกฤษ 5 ดาว เบอร์ 10 นะคะ แมดดิสันค่ะ โอ้ย ได้พี่แมดดิสันนะคะ เบอร์ 10 ที่มา 2 ตัวเลยนะคะทุกคน อ่าฮะ จะเป็นใคร ปรึงพิมพ์เหรียญอังกฤษ 5 ดาว เบอร์ 16 นะคะ โลดี้ อ่าฮะ ได้โลดี้ค่ะ ครั้งสุดท้ายมา ครั้งสุดท้ายนี้ต้อง 5 ดาวแล้วนะคะ จะเป็นใคร ครั้งสุดท้ายนี้ ปรึงเสร็จแล้วอิตาลี5 ดาว เบอร์ 1ผู้รักษาประตูค่ะ มุสโซ ประตูมาอีกแล้วค่ะทุกคน <laughs> เว้นช่วงไป2คลิปนะคะประตูที่ไม่ออกคลิปนี้มาเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ5 ดาวทุกตัวเลยนะคะ โอเคค่ะหากเพื่อนๆชื่นชอบเจนฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจนด้วยนะคะบ๊ายบาย